ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้ว ช่วงแรกออกเต้ยก่อนนะคะ1 ทุ่มเหลือเวลาอีกประมาณ30 นาที เปกจำบอลมัดหัวแล้ว อันคนยังพี่คือเหลืองมุยมุยดีแท้
ต้นปี
ไป
ไปว่า ไปพี่
<laughs> ป้าดเริ่มใช้แต่งหน้าเขาไปแล้วขึ้นเคยหน่อยแท้ <laughs> เดี๋ยวเขาสิพายังอันเบิงสมาชิกเขาเตรียมพร้อมๆนะคะพระเอกอาร์ตพี่น้อง พี่เฮ็ดหยังก็ว่าเจ้า
ต้องผิวกันมันดำ
มี โบกแล้วบัดนี้ชาปูนแล้วพี่น้อง
ตากแดดหลายมือพวดว่า
ชา เออ อาร์ต คุณเด้อันโตอันเครื่องสำอางแล้วคุณ เฮ้ย เขาของเครื่องใส่แล้ว
ยังมาเที่ยวบิ๊กซี
อะไรนะ
พี่ยังมาเที่ยวบิ๊กซี
เมยติดขนตาหางอันปลาคอเด้อพี่น้อง พูดแล้ว
พี่น้องเบิ่งไว้เด้อกันเฮ็ดตากิ๊กๆก็เห็น
เจ้าสิมาหัวจังสีขึ้นหันด้วยเนาะ
แม่น
ข้างหลังเป็นจังใดก่อน
พยายามน้ำเดียวอย่างนี้จะใส่ยังติด
เออ
ถ้าเป็นตัวโกงแน่ใช่นี่
เออเอาเป่าเป่าเป่าเขาแล้วไปเลยได้ทั้งเงินเขามัดหัวไปแล้วมันได้พระเอกกรุงเพชรนั่นมัดหัวแล้ว
ไอ้ยันนี่ แม่เขาได้แล้วยังไม่แดงนั่งซื้อๆอยู่เห็นไหม
เจ้าอย่าไปโบยบายเสียเล่า เออ <laughs> อย่ามาทางนี้บัดนี้ อีหลาค่ะนิ่งเมย พี่ไม่น่าถ่ายมุมนี้ <laughs> มันรับกันกับหลอดไป เอาโอ้ยเป้าเป้าเป้ารู้เป้า โอ้ยอย่าพูดแบบนั้นพอดีพระเอกแม่รัชรากับพร้อมแล้วอย่ามาทางนี้พระเอกต้า แล้วเราได้เล่า
แล้วนะครับเบาๆเบาๆ
มาทาน เฮ้ยเบาๆแต่งแบบ feel ดารา
มัคคาราก็ไม่ได้ขีด ไม่ได้ปัดเลย
เออแบบนี้เราอ่ายมันดูแบบคือ feel ดาราแม่เขาแต่งแบบแต่งหนาทนดารา
สอบ ว่าเป็นยังดอก
ฮะ
เรื่องออกมา
<laughs> โอ้ที่ว่าเบาๆก็คือมันนี่ทำนี่
มันมีตรงนี้
<laughs>
ว่าเป็นเจ้าของใส่ซื้อไว้แล้วมันเรื่องของใส่ถุงนะ
ที่บอกว่าเบาๆก็คืออันนั้นก็เรื่องอันนั้นกับอันนี้ก็ไม่ได้โอ้ก็เลยเบาๆ
แม่ถูกต้องครับ นี่คือเรื่องจริง
โอ้เอา
ก็เลยแบบผู้ใดมากกับแต่งเบาๆครับ
เออเอา
เพราะว่าเอาลืมนะ
จ้า
ลืมเครื่องสำอาง
เออ
เอาพอเบิ่งได้บ่นิดหน่อยนิดหน่อย
โอ้เบิ่งได้แล้วเนาะเบิ่งได้แล้วเนาะ สวยแล้ว
สวยอยู่เนาะ
<laughs> พี่แม่หนูแล้วละเด้อเหลือแต่ตั้งมงเด้นี่
เหลือแต่ม่วงเหลือแต่ม่วงอย่างเดียว บ้านนี้มีอย่างก่อที่ประทัดสอกหาอยู่จะมามุนดู
เสร็จแล้ว โอแมนหมอลำไหมอันนั้นก็เรื่องอันนี้ก็บ่ได้ติ
มีอย่างกันจะไปอยู่หม่องใดหม่องใดไปหาอยู่แต่เดียวละสอกไปสอกมาอยู่
ไอพ่องค่ะมื่อนี้มาในชุดสีชมพูบานเย็นค่ะ เอ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พ่อหนูพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วครับ
ป้าสีสุดที่พ่อไหม
บางเดียวจ้า
หวานเดือมาก เตรียมความพร้อมนะคะ อีกสักหน่อยเราขึ้นเวทีแล้ว
เมียนครับ
ป้าดพระเอกลุงเพชรนี่คอตูมส่วนตัว
พอตุ้มนี้ให้ในพยาผู้เบาอีกนั่นพยา
มันเป็นอย่างก่อนสุดไหมตีนี่
เต็มไหมเต็มไหม
ป้าด
เออ
ป้าดสีคืออ่อนหวานดีแท้พี่ มันมาขัดแย้งกับ character แท้
เดี๋ยวจะเบิ่งไป
<laughs>
วันนี้กำลังอยากอาการในหัวนี่กำลังตัวกันนี่
เออ ไอ้ลุงเพชรกับพระเอกแม็กพร้อมแล้วพี่น้องฮะ
จะไม่ สิ่งมีคมนี่สิ่งมีคม
โอ้ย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 เอาพี่เอา บาสบักลาพระเอกหน่อย แต่งหน้าแล้วแล้วแม่สวัสดีค่ะ <laughs> ไปลูกไป ชืบปาด แม่ผู้แล้วก่อนโมแม่นางเอกหน่อย น้องจูนกับน้องลาดค่ะ ตั้งหัวแล้ว ฮะมันมาได้ตี ใช่ มันเอาขึ้นหลังน้อยนึง คันเฮายับหมอนมาทางหน้าหลายมันจะเป็นปลาหมอสี แอน แม่นมัดไว้เขาจะเก็บรายละเอียดที่หลัง บีบทั้งคางเขาให้มันเป็นวงรีบ่สันมันจะเป็นหัวโต ต้องปรับหมอนให้มันอันได้ทรงก่อนเออ
เอาขึ้นเบิดเลยบ่จังหวะจังได
แล้วแต่เทคนิคลูกเอาที่เฮามั่นใจ เออ
หนูก็มั่นใจเจ้าของในตอนนี้
เออนั่นไอจูนบอกกันแล้วแต่งหน้าเองพร้อม
แต่งหน้า
เก่งค่ะพี่น้องโอ้ย งานแรกได้นี่งานแรกที่มาแบบเต็มวง
แต่งหน้าเองแต่ว่าเฮ็ดผมบ่เป็น
<laughs> เดี๋ยวมันก็ได้อีหลาฮัดก็เฮ็ดไป กำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะศิลปินดาวรุ่งของเราเอ้ยเอาเฝ้าอีลูก อีก20 นาที <laughs> ไม่ได้กดดันเด้ เอาสู้ๆเสร็จแล้วค่ะคุณแม่เหลือแต่ใส่ชุดนะคะ พร้อมมาก <laughs> ว้าว ให้เงินนี่ได้เปิดไฟฉายแต่งหน้าค่ะ
ครับ
พระเอกมูธนเดชกับน้องแคม แต่งหน้าให้น้องค่ะอันนี้พระเอกดาวรุ่งน้องใหม่ฝากพี่น้องให้กำลังใจพร้อมเนี่ย เออ อย่าพูดคำว่าแก่มันเจ็บเบาๆอย่างไงไม่รู้ <laughs> แต่งหน้าให้น้องค่ะเพราะว่าน้องยังใหม่ยังแต่งหน้าบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ว่าอะไรอยู่แต่ว่าสวยไหมสวยอยู่
เออได้
ได้อยู่
ยังไงดูแลกันแบบนี้พี่น้อง
เนี่ยผมว่าการคิวให้พอจึง
ฮะกันคิวให้น้องพร้อม
ซึ่งหวาน
วายใส่บักลา น้องแคมครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยน้องก็ใส่ชุดขึ้นเวที
ขึ้นรับนางฟ้า
เอ๊ะอะไร
ขึ้นรับนางฟ้า
ยังไงคะ
ไม่เปิดดวงตา
โอ้โห เออเอาพระเอกโบแต่งหน้าให้น้องพึบพึบ
ไม่ตายิ้มหวานมองบน
ชึบชึบนั่นล่ะเอา กำลังใจให้ศิลปินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะส่วนนั่นก็พร้อมแล้วบ้าน ป้ามองใหม่ มองใหม่มองใหม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยมองใหม่ชุดใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใหม่สิคะ
ว้าย
ต้องใหม่สิคะ
เปิดเผยได้มั้ยนี่เปิดเผยได้บ่ขอเบิ้งแน่ขอเบิ้งแน่พี่น้องสุวรรณันแล้วแล้วเหลือแต่ใส่ชุด
เดี๋ยวเราต้องรอติดตาม
อ่ะ ปื้อปื้อปื้อ ปื้อให้ดูหน่อยค่ะโอ้โห สีน้ำเงินไปรวย <laughs> เป็นยังต้องไปรวยเอาอ๋อ
สีน้ำเงินรวย
บลูบอกไปซื้อๆ <laughs> นี่ไง พี่น้องอยากเห็นสุวรรณันใส่ชุดแบบเต็มที่กันต้องมาอยู่ที่บางพีตลาดลองมาซีเออนะคะสมุทรปราการมาให้กำลังใจศิลปินทางนี้พร้อมแล้วเจอกันบนเวที
มาเด้อพร้อมแล้วเด้อ
เจอกันนะครับกำลังใจเด้อสู้ๆไปเอกตั้มพี่น้อง ปีนี้มาเหลื่อมยุบยับยุบยับดีแถพี่ มัดหัวแล้วมัดหัวแล้ว รถตีว่าท่านใดเพราะว่ามันสิรุด <laughs> ฮะ
แต่งหน้า ก็ว่าเปลี่ยน
มันบ่ได้แต่งโดน
เขาเนี่ยแต่ง
เออเอาให้กำลังใจตั้มมาแถมเงินค่ารถให้เราในเด้อพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับเป็นหมอลำของแนนปัญญาพรนะครับ
พี่พ่อเบิ่งกับพี่พ่อน้อยคือบ่เปิดไฟหันเด้
อันนี้
ไฟมัน
ไฟเงินนี่บ่มีไฟ
บ่มีไฟ
แต่งตาเทียง
<laughs> โอ
จักสิเขียนห้ยังแน่ว่าซั่น
เอามือใหม่อันหมอลำ
หายไปโดน
พระเอกใหม่เนาะเออ
ใหม่ เฮ้หมอลำใหม่หมอลำใหม่
หมอลำใหม่จักสิได้หยังแน่ <laughs>
ลืมหมดแล้ว จักเทียบอีหยังเนี่ยยุ่มใส่ตา
เอาเฝ้ารถพ่อเขาสิขึ้นห้านปะสู้ๆนะคะ